โอ้
รสชาติเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
ไหน จะสั่นนะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะพากันไปที่โรงเหล้าต้ม เดี๋ยวจะพาไปชิมเหล้าต้มที่ เป็นของชุมชนรัฐวิสาหกิจ เขาเรียกอันนี้ปะ น่าจะประมาณนี้นะ นู่น โอเค เดี๋ยวเราจะไปชิมดู ว่าวิธีการเราจะดูว่า วิธีการทำการต้ม เหล้าเป็นยังไง เราก็จะขอชิมด้วย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วิสาหกิจชุมชนโรงกลั่นเหล้า ของที่ ร่องเขานครชุมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกลั่นเหล้าของที่นี่ค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมีไกด์ของเรา ด้วยว่า ดูวิธีการของเขาว่าจะทำยังไงอันดับแรกเลยค่ะ อันนี้เราใช้อุปกรณ์หรือว่ามี
อันนี้ข้าวสารครับพี่ข้าวสาร
อะไรมั่งคะ ข้าวสารเป็นข้าวเหนียวหรือข้าว
ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวเนาะ ใช้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเก่าไหม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเก่าก็ได้
หรือว่าใหม่ก็ได้เก่า
ข้าวเหนียวเก่าส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเหนียวเก่า
อ๋อ
เพราะว่าข้าวเหนียวใหม่เขาไม่กินกัน
คำว่าข้าวเหนียวเก่าแค่นี้ข้าวเหนียวใหม่นี่คือจะเป็นแบบ ข้าวเหนียวที่แบบว่าค้างปีหรือว่าหลายๆปีจะดีที่สุด เนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็น โรงต้มหรือว่าโรงกลั่น
ก่อนที่จะมาเป็นเหล้าได้มันต้องมีแป้งเหล้าก่อนพี่ แป้งเหล้าต้องเป็น
ที่ส่วนผสมมันก็จะมี
ส่วนผสม
แป้งด้วย
ส่วนผสมลูกแป้งมันก็จะมีส่วน ที่อยู่ข้างใน จะเป็นลูกแป้ง
ใช่อันนี้ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกกฎหมายถูกต้องค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนั้นคือแป้งลูกแป้งที่จะเอามาทำ
เป็นลูกแป้ง
เหล้า แต่ว่าก่อนที่จะได้ลูกแป้งเขาต้องมี ไอ้เครื่องที่อันนี้มันไม่หอมแล้วพี่มันเก่าแล้ว
อันนี้มันตัวอย่าง
มันเก่าแล้ว
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างใช่ไหม
คือตัวอย่างอันนี้ก็จะมี
ลูกแป้งมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นตัวอย่าง
อันนี้มันเก่าแล้ว เดี๋ยวไปดูอันใหม่อยู่ตรงนี้
จะมีอันใหม่
เอาเครื่องพวกนี้มาป่นให้มันเป็นแบบนี้ก่อนจะได้มีลูกจันทร์
ลูกจัน ลูกจันนี่มัน
แล้วก็
เราเก็บมันเป็นต้น
อันนี้เป็นต้นของลูกจันทร์แต่ว่าเราไปหาซื้อมา จันทร์แล้วก็มีอะไร
อันนี้อะไร
กระวานอันนี้พริกแห้ง
พริกด้วย
พริกด้วย
อันนี้
กระวาน
กระวาน
การปู
การพู
แล้วก็ดีปี
ดีปี อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ อันนี้คือพริกไทย
พริกไทย
อันนี้คือ
พริกแห้งไม่ใช่
ใช่อันนี้มัน ชื่อมันหลุดหมดแล้ว อันนี้ชะเอม อันนี้อบเชย อันนี้ อะไรนะมันชื่อมันหลุดหมดแล้ว
เหมือนมันที่เขาใส่พะโล้อะ
พริกไทย ปล่อยกั๊กด้วย
โรยก้าเหรอ
ปล่อยกั๊ก น่าจะเป็นปล่อยกั๊ก
ส่วนผสมเยอะมากเลย
ปล่อยกั๊ก ปล่อยกั๊ก พริกแห้ง ส่วนผสมของมันก็จะ เอาไอ้ทั้งหมดนี้มาปั่น
เอามาปั่น
อันนี้ เอามาปั่น ให้มันเป็นแบบนี้
มันคล้ายๆกับสาโทไหม
ปั่นแล้วให้มันเป็น
อ๋อ พอปั่นเสร็จ
ปั่นแล้วมันจะกลายเป็นผงแบบนี้ปั่นรวมกัน
อ๋อปั่นรวมกันเสร็จมันก็จะได้ออกมาอย่างนี้
เป็น
นี่ค่ะท่านผู้ชม กลิ่น ใช้ได้เลย เครื่องเทศปั่นคือปั่นทั้งหมดที่อยู่ตรงเนี้ยปั่นรวมกันแล้วจะ เนี่ยค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้
จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะผสมกับแป้งอีกทีนึง
ต้องผสมกับแป้งอีกใช่ไหม
ผสมกับแป้ง ปั่นผสมกับแป้งแล้วก็เอามาปั้นเป็นลูกเอาปั้นเป็นลูกเดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ ปั้นเป็นลูกก่อน ปั้นเป็นลูกก่อนแล้วก็ ปั้นเป็นลูก ปั้นเป็นลูกแล้วก็ต้องเอามาบ่ม
ต้องบ่มด้วย ระยะการบ่มนี้ต้องบ่มนานไหม
ปั้ น ระยะการบ่มนี่ ตลอดจากวันนะ7 วัน
อ๋อ7 วันขึ้น
7 วันขึ้นตากแดดอันเนี้ย
อันนี้คือ
พอปั้นเป็นลูกแล้วก็เอามาบ่มเพื่อให้เกิดเชื้อรา
บ่ม
ให้เกิดเชื้อราเป็นเชื้อรา
อ๋อ
ให้เกิดเป็นเชื้อรา
อ่า
เพื่อให้เกิดเป็นเชื้อราเพื่อจะไปทำปฏิกิริยากับ ข้าวที่นึ่งไว้
อันนี้คือเราเอามาบ่ม7 วันขึ้นไป
เอา
ตากแห้งก่อน
มาบ่มคือต้องเอามาปั้นเป็นลูกแล้วก็
อ๋อปั้นเป็นลูก
ราดน้ำรา
ปั้นเป็นลูกราดน้ำ
ดน้ำแล้วก็เอาผ้าเนี่ยห่มไว้
บ่มไว้ ลา
จนขึ้นเชื้อรา7 วันแล้วก็เอามาตำ
มาตำอีก
ให้ มันกลายเป็นผงเนี่ยพอได้7 วันแล้วเอาไปตากแห้งตากแห้งเสร็จแล้วก็ต้องเอา
เป็น 7 วัน
มาป่น นะ
ให้ละเอียดเหรอ
เนี่ยป่นให้ละเอียดแบบนี้เนี่ยนี่ป่นให้ละเอียด
อ๋อ อย่างนี้เหรอจับได้ไหม
ได้
อืม ดูกลิ่นค่ะ
กลิ่นหอมมาก
หอมนะ หอม หอมหอมอบเชยหอม ส่วนผสมของเครื่องเทศอะค่ะ
ได้นี่เสร็จปุ๊บก็ได้นี่เสร็จแล้วก็ได้เป็นแป้งที่เป็นผงแล้วก็ เอาแป้งผงมา ป่น
ป่นเหมือนถังเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เสร็จแล้วพอป่นเสร็จแล้วก็เอามา
ถังเมื่อกี้เนี่ย
ใส่ผสมกับข้าว ที่นึ่งออกจากเตาเมื่อกี้เป็นข้าวของหนู
อันนี้เหรอ
เอามาผสมกับข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว
อันนี้คือข้าวเหนียว
ใช่
เก่า
ข้าวเหนียวเก่า
นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นข้าวเหนียวเก่าที่ทางชุมชน นึ่งใช่ไหม
ครับ
นึ่งเนาะ แล้วก็ มาแบบนี้ นึ่งเสร็จเราเอาต้องรอให้มันเย็นก่อนใช่ไหม
ก็ต้อง เดี๋ยวเขาก็จะเอามา หมักใส่ถังเนี่ยแกกำลังเอาน้ำมา
อันนี้คือถังทั้งหมดเนี่ยคือถังที่หมักใช่ไหม
ใช่ก็คือเอา ข้าวเหนียวแล้วก็ใส่กับแป้งด้วยแกกำลังจะ ผสมกำลังลองดู
เราท่านผู้ชมคะเรามาดูวิธีการ ผสมแป้งกับข้าวเหนียวค่ะ เรามาดูกัน
แล้วก็ช่วยกัน
อันนี้เป็นหม้ออะไร
อันนี้เป็นหม้อกัน
อ๋อนี่คือหม้อกัน
อันนั้นหม้อนึ่ง
โอ้เราใช้ไฟอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับมันใช้ไฟแบบนั้น
โอ้อย่างนี้ก็เปลืองฟืนใช่ป่ะ เราต้องมีแบบฟืนอ๋อจากข้างนอกเนาะ
ครับ
อันนี้คือหม้อกัน
หม้อกัน
อันนั้นหม้ออะไร
หม้อนึ่งข้าว
อ๋อหม้อนึ่งข้าวใช้ใหญ่ขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้น้ำเหล้าไหลมาเห็นไหม
นี่ค่ะ เรามาดูน้ำเหล้ากันค่ะ
ไอ้ข้างบนน้ำหล่อเย็นข้างล่างร้อนร้อนกระทบเย็นเกิดเป็นไอน้ำ
อ๋อ
ไอน้ำไหลลงมานี่
ข้างบนเป็นน้ำเย็น
ข้างบนเป็นน้ำเย็น
ข้างล่างเป็น
น้ำเหล้า
น้ำ เหล้า
น้ำเหล้าน้ำเหล้าแล้วต้มพอต้มแล้ว
ต้ม
ไอระเหยขึ้นไปโดนความเย็นแล้วก็กลายเป็นไอ
ก็คือด้านบนเป็นน้ำเย็นเนาะด้านล่างเป็นหม้อต้มแล้วอย่างนี้ก็จะเป็นไอน้ำแล้วก็จะไหลมาตามท่อใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ใสเลย อยู่ใกล้เมาแน่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทำคนเดียวเลยเหรอคะ คนเดียวอยู่คนเดียววันนี้ ใช้หม้อใหญ่มากเลยค่ะในการกลั่น แล้วเราก็มาดูวิธีการผสมแป้งกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วพอเราผสมเสร็จเราก็ เอามาใส่ถังนี้
ใช่ รอ15 วัน
ใส่นี้ค่ะท่านผู้ชมถังนี้
ใส่ทางนี้รอ15 วัน
รอ15 วัน
ถึงจะมากั่นได้
อ๋อ พอได้15 วันปุ๊บ ก็ไปใส่หม้อกัน
ใช่
คือหม้อนู้น อ๋อ15 วัน แล้วอย่างถังเมื่อกี้ได้เต็มถังนั้นอะใช้เวลานานไหม ชั่วโมงโห ชั่วโมงหนึ่ง ถือว่าเร็วนะ
เร็ว ชั่วโมงนึงได้เต็มถัง
วันนี้เราจะได้ชิมไหม
ได้
เดี๋ยวจะขอลองขอน้าแกชิมดู
เนี่ยน้ำหนึ่งอยู่ในนั้นนะ เดี๋ยวค่อยชิม
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผสม ระหว่างข้าวเหนียวกับแป้งใช่ไหม
ต้องเอาข้าวไปแช่น้ำ
อ๋อต้องแช่น้ำก่อน
จุ่มน้ำให้มัน
ต้องจุ่มน้ำก่อนเอาข้าวไปจุ่มน้ำก่อนค่ะ
จุ่มน้ำให้มัน
วิธีการนี้ค่ะ อยู่หน้าเตานี่โคตรร้อนเลย แล้วเปิดถังเนี่ยโอ้โหกลิ่นสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม
เย็นเลยแล้วนะจุ่มน้ำปุ๊บเย็นทันที
กะละมังหนึ่งเนี่ยกะละมังหนึ่งต่อข้าวเหนียว กี่ เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งกี่ตะกร้าหนึ่งตะกร้าใช่ไหมคะ กะละมังเนี้ย สำหรับการผสมแค่หนึ่งตะกร้านะคะท่านผู้ชม เราต้องแช่น้ำแล้วก็ รอให้น้ำมันออกให้หมดก่อนใช่ป่ะ แช่เพื่อให้ข้าวเหนียวมันละลายใช่ไหม แล้วก็ให้มันเย็นด้วย
แช่ให้มันละลายนั่นแหละพี่ แช่มันละลาย
นะคะน้าก็จะ เอาไปแช่ให้มันละลายก่อน
มาแล้ว
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เรามาดูวิธีกัน
แล้วก็ยก ใส่
อย่างข้าวเหนียวหนึ่งตะกร้าเนี่ย เราผสม
บอกฮ้อนจังเลยนะปะล็อต
ไอ้นี่กี่ถ้วยคะ ไอ้แล้วนะเขาเรียกอะไรนะ
แป้งเหล้า
แป้งเหล้า
แป้งเหล้าที่เราไปดูหนึ่งถ้วย
ใส่แค่หนึ่งถ้วยใช่ไหม
แล้วก็เอาน้ำเทใส่
แล้วก็น้ำเทใส่ค่ะ นี่คือวิธีการหมักเขาเรียกหมักปะ เนาะ การผสมข้าวกับแป้งค่ะ เพื่อที่จะหมักไว้15 วันก่อนที่เราจะมาใส่หม้อ
หมัก
กัน
แล้วมันจะต้องเติมน้ำอีกนะถ้าน้ำมันแห้งก็ต้องเอาน้ำเติม
ต้องเติมน้ำอีกใช่ปะ
ไว้5 วันก็เติมน้ำ
หมักไว้5 วันแล้วก็เติมน้ำ
หมักไป5 วันเพื่อจะเติมน้ำอันนี้เราใช้เวลาในการคนนี้แป๊บเดียวใช่ไหม ในการผสมอ๋อ
นี่แล้วก็ใส่
นี่ค่ะ
ถัง
ปุ๊บ นี่คือเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็ใส่ถังเพื่อที่จะบ่ม หมักไว้15 วันก่อนที่จะเอาเข้าหม้อ กลั่นหรือหม้อต้มนั่นเอง
โอ้ถังนึงก็อันนี้เลยอ่ะ เอาน้ำใส่ไหมมันนะ ต้องเอาน้ำใส่ไหมว่าหรือว่าบ่ใส่ละ
ต้องเติมน้ำไหม
อ๋อแต่ตอนนี้ยังบ่ใส่อ่ะ
ก็คือเราจะ
อันนี้คือเสร็จยังไหม โอ้ต้องไหมนะ
ต้องใส่อีก
เนี่ยพี่ดูมันมีพริกอยู่ไหม
นะ
เนี่ยมีเม็ดพริก
นี่คือเครื่องเทศทั้งหมดเลยใช่ไหม
เครื่องเทศอ่ะพวกเม็ดพริกเม็ดอะไรเนี่ย
คืออันนี้จะเป็นที่ดำๆเนี่ยจะเป็นเครื่องเทศนะคะท่านผู้ชม เครื่องเทศในการหมัก
เครื่องเทศที่เราดูเมื่อกี้อ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรา ปั่นเสร็จ อย่างนี้ค่ะ แป้งเหล้า เพื่อที่จะผสมกับข้าวเหนียว
น้ำเหล้าคือว่าไอ้เหล้าเนี่ยเทใส่ลงไปในถังดำๆนั่น
เรากำหนดวันอยู่เนาะ15 วันหรือว่าเราต้องเปิดดูก่อนว่ามัน
5 วัน นี่ไง
อ๋อเนี่ยค่ะ
อันเนี้ย1 วันเนี่ยบักได้1 วัน
อันนี้กี่วันละคะ
1 วัน
1 วัน อ๋อ มีอัน15 วันไหมหรือว่า14 วันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ
อันนี้คือต้มได้แล้วนะพร้อมแล้ว
อันนี้พร้อมต้มค่ะท่านผู้ชม
นี่พร้อมต้ม
นี่คือพร้อมต้มละ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถังไหนครบกำหนดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะเขียนบอกอยู่เนาะ เนี่ยค่ะจะมีเขียนบอก วันที่
อย่างน้อย15 วัน
อย่างนี้ค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าทางนี้แถวนี้ทางนี้หรือแถวนี้ ครบ15 วันแล้วต้มได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขอลองชิมดีกว่า ด้านในนี้จะเป็นโรงเก็บค่ะ ป้ายมันจะนั่นหน่อยเดี๋ยวเราเนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บ ที่เสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถังใหญ่มาก ถังนี้ค่ะใช่ไหมถังใหญ่ๆตรงมุมนี้ใช่ไหม นี่
มันแรงมากเลยนะพี่
คือเรา เสร็จแล้วค่ะ ที่แบบมีต้มใหม่นะ
อันนี้ต้มใหม่
อันนี้ต้มใหม่ สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม
ทำนี้พอแล้ว
จอบไม่น้อยค่ะเดี๋ยว
แค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าดูแล้วนะ
เราจะชิมดูว่า
โอ้
รสชาติเป็นไงเนี่ยค่ะ
โคตรแห้งเลย จะสั่นนะ
สุดยอดเลย บาดคอมากเลยท่านผู้ชม
งั้นน้ำ40
อันนี้นะ
ตายตายโอ้สุดยอดเลย หอมนะหอมมากแล้วก็ยังอุ่นอยู่เลย
อันนี้ เพราะว่าน้ำแรกมันจะหวานข้าว
อันนี้
น้ำหวานข้าว
เพิ่งวันนี้เหรอคะ
ใช่แต่อันนั้น
โอ้
อันนี้คือ 40แล้วอันนี้เป็น
เป็นน้ำอันนี้เขา
อันนี้ 40แล้ว
40
แล้วอันนี้รวม
ต้องชิมดู
ต้ม ไม่ได้3 ถังก็มาเจียกันผสมกันให้ได้40
อันนี้เดียวนะ
อันนี้อันนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเลย
นิดเดียวนะ อันนี้คือกี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้
ใช่อันนี้ได้ 40
40อันนี้คือพร้อมขายแล้ว
อ๋อ 40พร้อมขายแล้วค่ะอันเนี้ย
พร้อมขายพร้อม บรรจุขวดแล้ว
พร้อมบรรจุขวด
พร้อมบรรจุขวด แล้วเราจะลองดู 40
ก่อนที่มันจะใส่เขาต้องกรองนะพี่เนี่ยเขาเปิดไว้นะเขากรอง เอาอันนี้มาแล้วต้องกรองมันนู่น40ก็จะกินง่ายขึ้น อันนี้มัน70อันตะเกีย70
ไม่น่าล่ะ70
แล้วก็ต้องชิมน้ำ20นั่น
อันนั้น 20
มี20อีก
อันนี้น้ำถังที่3อ่ะ
ถังที่ 3 20
ท่านผู้ชมคะ กว่าจะครบ100แล้วค่ะท่านผู้ชม
อันนี้น้ำ20
อันนี้20ต้องล้างก่อนไหม
ไม่ล้าง
ไม่กินนะ
ไม่เป็นไรมันร้อนอยู่
อันนี้20อ๋อก็คือมันร้อนๆออกมาใช่ป่ะ
ใช่อันนี้มันเย็น
อันนี้มันเย็นละอันนี้บอกของ
อ๋อเย็นแล้วอ๋อ
นู่น
มัน
ทำไมถึง20 20
ก็เพราะว่า
ก็
70 40
น้ำมัน จิกจางมาจืดมาจืดมาครั้งแรกมันก็
ครั้งแรกมันจะเข้ม
เป็น 70
ครั้งที่สองมามันก็จะจืด
อ๋อ
นะ
เรื่อย
ครั้งที่สองแล้วนั่นแหละใน
อันนั้นคือหม้อนั้นคือครั้งที่สอง
หม้อเลยครั้งที่สองชิมอีกนะ
อ๋อหมายถึงว่าการต้มครั้งแรกคือเราเติมน้ำใช่ไหม
ใช่มันก็หยดลงมา
ไม่คือ ถ้ามันเต็มนั้นก็คือน้ำแรกนะเนาะแล้วก็เท
อ๋อ
วันหนึ่งเรา
ออกแล้วก็น้ำที่สอง
เข้าใจละ
จะต้มได้3
น้ำที่สาม
ถังอ่ะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าต้มนานๆไปมันก็จะจืดจะจางเลย
คือน้ำแรกนี่จะ70% น้ำสองก็ ลดหลั่นลงไปหรือว่า
ลดมาประมาณ
เราลดหลั่นลงไป
อันนี้เราจะลองชิม 20% ค่ะท่านผู้ชม
40
20%
อันนี้มันจะจืดมาก
จืดมาก
จืดมากจริงๆนะท่านผู้ชม
เอาน้ำนะน้ำสองไหม
เป็นคล้ายๆกับ น้ำสอง
ใช่
น้ำสองนี่อยู่จากประมาณกี่ดีกรี
ขอชิมเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว3 แก้วเลยท่านผู้ชม น่าจะ นอนดีหรือว่ายังไงไม่รู้เย็นนี้ต้องขับรถด้วยนะ เนี่ยตักจากนี่เลยเดี๋ยว เรามาดูเราตักจากนี่เลยคอนออกอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเราตักจากนี่เลยค่ะ อันนี้คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ น้ำสอง
30 กว่า30
30
กว่า
30กว่าได้ อ๋อนี่คือแสดงว่าต้มหลายรอบแล้วหลายถังแล้ว
ก็อันนี้ถังที่สอง
นี่ถังที่สองอ๋อถังที่สอง
ถ้าถังแรกอ่ะถ้าถังแรกคือพี่กินอันแรกอ่ะพี่เปิดมาแล้วร้อนๆ
30กว่า ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมหยิบได้แค่นี้พอไม่ไหว ไม่ไหวละ
ทำไม
แรง
นะ
มันร้อนด้วยไง
ร้อนเหมือนกันเลย
เออ
มันร้อนแล้วบวกกับ ไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมน้ำสองเนี่ย ผ่าน70เมื่อกี้ แบบแย่ไปเลย แล้วเรามีแบบว่าบรรจุขวดหรืออะไรให้ดูไหมคะว่าการบรรจุขวดเป็นยังไงเราพร้อมส่งขายเนี่ยบรรจุขวดอะค่ะมีไหม
อ๋อมัน เขา เอาเก็บไปไว้ที่บ้านแล้วตอนนี้
ตอนนี้ขวดตอนนี้เรายังไม่มีภาชนะในการบรรจุนะคะท่านผู้ชม
ต้องมี วันที่5เดือนที่6 5วันที่5เป็น
เขาจะมีสรรพสามิตมาควบคุมตอนบรรจุ
อ๋อ ก็คือจะแจ้ง
เราจะไม่ให้เราใช่เรา
จะมีสรรพสามิตเข้ามาอีก
เข้ามาเพื่อมาบรรจุ
ตอนบรรจุนะ
ว่าเรากี่ขวดกี่ขวดอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
คือเราต้องแจ้งเขาไป
เขาต้องแจ้งแล้วเขาถึงจะมา
ใช่
ต้องมีที่โอนถ้า ประมาณที่1ที่2เราก็ต้องโอน ตังค์ให้ค่าอะไรนะ
อ๋อ
สแตมค่าอากรสแตม
ค่าอากรสแตมใช่ไหม
เนี่ยค่านี่เป็นค่านี้บ่อากรส
อันนี้
โลโก้
จ่ายค่าอากร
โลโก้
นี่โลโก้
สแตม ไม่ใช่
เนี่ยอันนี้เนี่ยอากรสแตมคือเนี่ย
โลโก้ อันนั้นใช่ไหม
ว่าอากรสแตมเนี่ยมีบ่ บ่มี
เราไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะแต่ว่ารู้ว่าเป็นการจ่ายค่าอากรสแตมกับสรรพสามิต
แต่ว่า
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ พอสมควร กินไปหลายแก้วเหมือนกัน ขอลาท่านผู้ชมกับโรงแก่นเหล้าโรงต้มเหล้าชุมชนวิสาหกิจที่ ร่องเขานครชุมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องตั้มนะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องตั้มที่พามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ขอบคุณนะที่
นี่ครับ
แต่จะเป็นเด็กนะ
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะ
ดวงละ47 บาท
47 บาท
ดวงละ 47 บาท
ขอบคุณนะด้วยนะคะที่ได้ให้เข้ามาชมโรงต้มเหล้าขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เชิญค่ะ โอเค